คฤหาสน์น้องไบร์ท พิชญทัฬห์ ท้องลูก 5 พร้อมเลิกอ่านข่าว เข้าประตูวิวาห์ไปหมาดๆสำหรับผู้ประกาศสาวคนสวยไบร์ท พิชญทัฬห์ ที่ในตอนนี้เธอได้พ่วงตำแหน่งภรรยาของหนุ่มหล่อเสียงดีโตศักดิ์สิทธิ์เรียกได้ว่าทำสวยและรวยมากๆหลังจากที่เธอนั้นได้ทำหน้าที่ผู้ประกาศมาเป็นเวลานานเธอได้สั่งสมประสบการณ์อีกทั้งยังได้ทำงานหลากหลายอย่างจนขึ้นแท่นมหาเศรษฐีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแม้เงินเดือนผู้ประกาศจะมีแค่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นแต่เธอก็มีรายได้อย่างมากมายจนร่ำรวยหลัก10 ล้านเลยก็ว่าได้นักข่าวเป็นอาชีพที่ได้รับความสนใจอย่างมากเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวหรืออาจจะมีผู้ประกาศข่าวในดวงใจอยู่บ้างแล้วรายได้ของอาชีพนี้ก็ไม่น้อยกันเลยทีเดียวแถมสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้ชมได้อีกด้วยค่ะหากใครที่ตื่นเช้าเปิดช่อง 3 ทุกวันจะเห็นพิธีกรสาวน่ารักอย่างไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุธมาร่วมอ่านข่าวกับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาพร้อมกับสรุปข่าวร้อนในสังคมและประเด็นที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ฟังเรียนจบปริญญาตรีอักษรศาสตร์เอกภาษาสเปนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและปริญญาโทสาขาภาษาและการสื่อสารและยังได้รับเกียรตินิยมนอกจากจะเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วเธอยังทำหน้าที่แปลและเรียบเรียงข่าวต่างประเทศอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ไบรท์ยังเป็นอาจารย์พิเศษภาควิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยค่ะล่าสุดหลังจากได้เข้าประตูวิวาห์ไปแล้วสาวไบรท์และหนุ่มโตได้ควงแขนกันเอาเสาเอกเรือนหอหลังใหม่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการปลูกสร้างและในตอนนี้เองสาวไบรท์ก็ได้เดินหน้าเข้าบ้านเวชสุภาพรในฐานะสะใภ้อย่างเต็มตัวและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งโตนั้นมีการแซวหลานชูมือบอกขอน้อง5คนเลยหรอซึ่งงานนี้ก็ต้องรอลุ้นเลยค่ะว่าลูก5คนของคู่นี้จะมาในเร็วๆนี้หรือไม่ค่ะ